วันนี้เรามาทำโรงปลูกพืชสมุนไพรที่จะทำให้เราเบิกบาน
สวัสดีครับ พบกับช่างโรจน์เหมือนเดิมครับ คลิปนี้นะครับอย่างที่เห็นข้างหลังนะ เป็นโรงปลูกผักนะครับ ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วมันก็สามารถจะปลูกได้ตลอดเวลานะครับ เป็นระบบปิดนะ แล้วก็ใช้แสงเทียมนะครับ เราสามารถคุมอุณหภูมิได้ ระบายอากาศข้างในได้ คุมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชใช้หายใจยังได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในนะครับว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน แล้วก็ปลูกกันยังไงนะครับ มันจะมีสำหรับเพื่อนๆที่มองหาที่ปรึกษาหรืออยากจะก่อสร้างอาคารบ้านพักอาศัยหรือต่อเติมนะครับ ฝากไว้ด้วยกับบริษัท Alex Construction and Service นะครับ สามารถที่จะให้คำปรึกษาเพื่อนๆ ออกแบบและก่อสร้างเบ็ดเสร็จในตัวนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0948975696 นะครับ และ 0816402808 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบริษัท Alex Construction and Service นะครับ ก็แนะนำมาโดยพี่ Thanya นะครับ บอกว่ารบกวนช่างโรจน์ออกแบบโครงเหล็กผนัง indoor นะครับสำหรับปลูกอะไรสักอย่างนะครับ ก็คิดว่าเป็นผักแล้วกันนะก็มันก็ไม่ใช่ว่าปลูกผักได้อย่างเดียวนะครับ ปลูกอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่น พืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่เพิ่งได้ปลดล็อกออกมานะ แล้วก็กำลังฮือฮาตอนนี้นะครับ สามารถปลูกในโรงเรือนปิดอย่างนี้ก็ได้นะ ปลูก indoor ก็ได้ ปลูก outdoor ก็ได้นะครับ เป็น greenhouse ที่เป็นอาคารพลาสติกใสๆคลุมก็ได้นะครับ ซึ่งพี่ Thanya บอกว่าพี่ Thanya เนี่ยได้รวมเป็นวิสาหกิจชุมชนนะ ขนาดโรงเรือนเนี่ย20คูณ25นะครับ สูง 4 เมตรครึ่งเลยนะครับ อยากขอคำแนะนำนะครับ เป็นหลังคาทรงจั่วนะครับ แล้วก็บอกมาว่าเป็นระบบปิดนะ ของผมเนี่ยเป็นระบบปิดนะครับ แล้วก็มี shelf ปลูกแบบนี้นะครับ1 shelf ก็มี 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟ LED นะ ที่จะให้พืชเนี่ยได้เอาไปสังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะปลูกกันได้ตลอดเวลาเลยแหละนะครับ มีระบบระบายอากาศนะครับ แล้วก็คุมอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ ขนาดชั้นนะครับเมตร20นะครับ ลึกเข้าไป9เมตร10นะครับ แล้วก็สูง3เมตร20นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะ ชั้นหนึ่งนี่ปลูกได้เป็นร้อยๆต้นเลยนะครับ2ชั้นนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ พี่ Thanya ส่งรูปให้ดูแบบนี้นะครับ รูปด้านซ้ายเนี่ยคือเป็น shelf เปล่าๆนะ แล้วก็มีรางติดที่พื้นนะครับ ไอ้รางเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เพื่อให้ shelf นี่มันติดกัน เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยที่เป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้ดูนะครับ ก็เป็น shelf ที่น่าจะอยู่ในโรงงานของเขานะครับ ที่ไปดูโรงงานพี่ Thanya ส่งมาให้ดูนะ แต่ละชั้นก็จะมีไฟห้อยอยู่ข้างบนแต่ละชั้นนะครับ shelf หนึ่งก็มี 2 ชั้นนะครับ มีพัดลมตัวเล็กๆ ให้ลมมัน flow ด้วยนะครับ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น shelf ก็จะเห็นว่ามีพวงมาลัยนะครับ เอาไว้หมุน shelf นะ แล้วก็มีรางติดที่พื้นนะครับ อันนี้คงมาประกอบให้ดูนะครับ ก็บอกว่าช่วงอาคารเนี่ย20คูณ25เนี่ยนะครับ ขอช่วงเสาอยู่ที่ตรงกลางนะครับที่ 10 เมตรนะ แล้วขอเป็นเสาคอนกรีตนะครับ จะได้หมดห่วงเรื่องสนิมนะครับ แล้วก็เรื่องที่ว่า เป็นโลหะหนักที่อาจจะเข้าไปผสมในต้นพืชของคุณพี่ Thanya นะครับพื้นที่แถวนั้นนะครับสามารถทำเป็นฐานรากแผ่ได้นะคุณพี่ Thanya ว่าอย่างนั้นนะครับก็ถ่ายรูปหน้างานมาให้ดูนะครับก็จะแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งเนี่ยทำปลูกพืชตัวนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังมาก่อนนะครับถ้าปลูกมันสำปะหลังมาก่อนเนี่ยก็เดาได้นะครับว่าแถวนั้นน่าจะเป็นดินทรายหรือว่าเป็นดินแป้งนะครับเวลาทำฐานรากแผ่อะไรพวกนี้ก็แนะนำให้จ้างบริษัทสำรวจดินมาสำรวจดินดูก่อนนะครับว่าแถวนั้นเนี่ยมีกำลังแบกทานของดินได้สักเท่าไหร่นะครับก็แนะนำที่ 5-10 ตันต่อตารางเมตรนะพวกนี้ต้องไปเจาะสำรวจดูนะครับแล้วตอนที่พี่ Thanya ได้ก่อสร้างฐานรากแผ่อะไรพวกนี้นะให้ขุดลงไปนะครับขุดลงไปให้เจอดินแข็งตรงนั้นนะบริษัทสำรวจเนี่ยก็จะบอกว่าชั้นดินที่ระดับไหนเนี่ยชั้นดินที่ระดับไหนนะครับที่จะสามารถเอาฐานรากแผ่เนี่ยลงไปนั่งได้นะครับบริษัทสำรวจก็จะแนะนำไว้ให้นะครับมาดูแปลนอาคารของพี่ Thanya นิดนึงนะอาคารขนาด20 คูณ 25 เมตรนะครับโดยแบ่งเป็นพื้นที่ออฟฟิศกับทางเดินเนี่ย9เมตรนะแล้วก็เป็นพื้นที่ปลูกเนี่ย16 เมตรนะครับพื้นที่ปลูกได้320 ตารางเมตรเลยนะแล้วก็ทางเดินกับสำนักงานเนี่ย180 ตารางเมตรนะก็ใหญ่พอสมควรนะครับก็มาดูระบบปลูกกันนิดนึงนะครับเอาสาระกันนิดนึงนะครับอย่างแรกนะครับก็คือระบบเปิดนะปลูกกลางแจ้งเลยนะครับผลผลิตได้สูงนะต้นทุนก็จะต่ำนะครับคือปลูกกับดินอยู่ตรงไหนก็ปลูกกับตรงนั้นเลยนะครับชักร่องทำแปลงตรงนั้นเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องปลูกตามฤดูกาลนะต้องหลบฝนนะก็คือปลูกในช่วงหน้าแล้งหรือหน้าหนาวนะครับแล้วก็ใช้วิธีรดน้ำเอานะครับอาจจะมีเรื่องแมลงรบกวนนะครับแต่ว่าต้องนำดินไปทดสอบโลหะหนักนิดนึงนะครับว่ากลัวว่าโลหะหนักเนี่ยจะเข้าไปในพืชอย่างที่2นะครับระบบกึ่งเปิดนะครับหรือว่าเป็นพวก greenhouse นะก็ใช้พลาสติกชีตคลุมโรงเรือนอย่างนี้นะครับก็จะมีต้นทุนสูงขึ้นมานิดนึงนะครับคุมสภาพแวดล้อมได้แต่ไม่ดีเท่าระบบปิดนะครับวัสดุคลุมโรงเรือนมีอายุการใช้งานนะครับรอบปลูกทำได้มากกว่ากลางแจ้งนะครับป้องกันแมลงได้ดีนะครับส่วนของพี่ Thanya นะครับเป็นระบบปิดนะครับสามารถคุมแสงคุมอากาศความชื้นสารอาหารได้ดีนะครับเจริญเติบโตได้ตลอดเวลานะครับคุมได้แม้กระทั่งปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชใช้นะคือว่าเวลาพืชมันหายใจเนี่ยมันก็จะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปถูกไหมแล้วมันก็คายก๊าซออกซิเจนออกมานะครับงั้นโรงเรือนของพี่ Thanya เนี่ยก็ต้องมีตัววัดตัวเช็คนะครับเป็น probe เช็คก๊าซต่างๆนะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในโรงเรือนปิดเนี่ยมันมีความเข้มพอที่พืชจะใช้ในการหายใจไหมนะครับเพราะว่าพอมันหายใจออกซิเจนออกมามากๆเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะลดลงถูกไหมมันก็ต้องระบายก๊าซออกซิเจนออกไปนอกตัวอาคารนะครับแล้วก็ feed ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกเข้าไปนะครับมันก็ต้องมีระบบนี้ด้วยนะครับปลูกได้หลายรอบต่อปีนะครับป้องกันแมลงรบกวนได้ดีนะครับปริมาณผลผลิตต่อพื้นที่สูงก็คือมันเป็น shelf ไง1 shelf ก็มีโอ้โหไปร้อยๆต้นเลยนะครับเพราะงั้นพอมันปลูกพืชแนวตั้งไปแล้วเนี่ยมันก็ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะนะครับผลผลิตที่ได้มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับลงทุนสูงในช่วงแรกใช้เทคโนโลยีสูงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญอันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันต้องคุมอะไรหลายๆอย่างครับคุมทั้งความเข้มแสงคุมทั้งก๊าซคุมทั้งอุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆนะครับมันต้องคุมทั้งหมดนะเพราะมันอยู่ในโรงเรือนปิดไงแต่ว่ามันก็ได้เปรียบหลายอย่างนะครับคุมอุณหภูมิได้คุมแมลงได้นะครับคุมความชื้นได้นะครับคุมได้ทุกอย่างเลยนะครับหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้นะครับคือต้องการเป็นเสาคอนกรีตนะครับหลังคาเมทัลชีตหลังคาจั่วนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับดูเทียบจากตัวคนแล้วนะครับสูงเนี่ย4เมตร50คือเคลียร์เสานะส่วนสูงของ ตัวจั่วกับตัวหลังคาเนี่ยยกขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งเลยนะครับก็ตกลงกันว่าพื้นที่ของหลังคาก็จะคุมตรงสีเหลืองๆนี่นะครับคุมที่พื้นที่อาคาร500ตารางเมตรเลยนะก็ลองว่าเป็นเส้นๆมาดูกันก่อนนะครับก็คือเพียเนี่ยอยากได้ที่4เมตร50นะครับงั้นพอหลังคามันยกสูงขึ้นไป5องศาเนี่ย10เมตรเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ5เมตร50นะครับเสาตรงกลางที่มันสูงที่สุดนะแล้วก็บวกความสูงของโครงถักขึ้นมาอีก1เมตรก็จะเป็น6เมตร50นะครับตัวนี้นะความสูงของหลังคานะครับลองใส่น้ำหนักบรรทุกหลังคาเข้าไปนะครับน้ำหนักบรรทุกคงที่อยู่ที่30กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะก็น้ำหนักบรรทุกจรที่3กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับน้ำหนักบรรทุกคงที่ก็เช่นพวกฝ้าไฟฉนวนเมทัลชีตอะไรพวกนี้นะส่วนน้ำหนักบรรทุกจรเนี่ยก็เป็นน้ำหนักพวกที่เข้าออกนะครับอย่างเช่นคนขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้างหรือว่าติดอุปกรณ์เพิ่มนิดหน่อยนะครับก็พอทำได้นะครับใส่แรงรวมมาด้านข้างด้วยนะครับด้านยาวด้านสั้นนะครับสลับกันเข้านะที่แรงรวมไม่เกิน50กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับที่ความสูงของอาคารไม่เกิน10เมตรนะครับยอดสูงของหลังคาของเรานี่อยู่ที่6เมตร50นะครับส่วนเพาะปลูกนะครับก็แนะนำที่น้ำหนักจรที่ประมาณ500ถึง1,000กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะอันนี้ก็ลองไปดูสเปคของตัว shelf ตัวปลูกของคุณพี่ Thanya ดูนะครับแต่ผมว่าเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า500นะน่าจะประมาณห้องเก็บของห้อง store อะไรพวกนี้นะคือน้ำหนักจรที่ประมาณ500กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับส่วนของสำนักงานนะครับก็ประมาณ300ถึง500นะครับน้ำหนักจรนะอาจจะมีพวกห้องเก็บของที่ประมาณ500นะครับส่วนที่เป็นออฟฟิศเป็นสำนักงานกันสัก300นะครับตัดดูด้านสั้นหน่อยนะครับเรียเสานะครับก็อยู่ที่4เมตร50นะครับตรงพื้นตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้จะยกมาเท่าไหร่เนี่ยก็สุดแท้แต่พี่ Thanya นะครับก็ลองไปดูหน้างานเอานะครับถ้าเป็นฐานรากแผ่นะก็แนะนำให้ฝังลงไปที่ประมาณสัก 50ถึง1เมตรนะครับมันจะได้ป้องกันการชะของหน้าดินไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าน้ำไปเซาะใต้ฐานเนี่ยมันก็ไม่ดีนะเดี๋ยวฐานรากมันจะทรุดเอานะครับถ้าได้1เมตรนี่เยี่ยมเลยนะครับมาดูด้านยาวนิดนึงนะครับ shelf ปลูกเมื่อกี้พี่ Thanya บอกแล้วสูง3เมตร20นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับเขียนไว้นิดนึงบวก3เมตร20นะครับตรงนี้นะครับพอเคลียร์จาก3เมตร20ไปถึง4เมตร50ก็จะมีพื้นที่เหลือตรงนี้ประมาณเมตร30นะครับก็พอแขวนอุปกรณ์แขวนไฟอะไรได้อีกหน่อยนะส่วนออฟฟิศตรงนี้นะครับก็เป็นผนังกั้นไว้ตามที่พี่ Thanya แนะนำมานะก็ลองไปดูหน่อยนะครับว่าอาจจะมีเสาต้นนี้นะโผล่ที่กลางห้องนะครับก็ลองจัดไว้ให้เป็นผนังใสๆเป็นโมเดลเป็นตุ๊กตาไว้นะครับส่วน shelf ตรงนี้นะที่แบ่งเสาทุก4เมตรนะครับอาจจะใส่ shelf ได้ช่องละ2ชุดนะครับพอถอดผนังถอดเมทัลชีตออกนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นช่องทางเดิน2เมตรนะครับนี่ทางเดินนะ2เมตรนะครับก็พอเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงช่องกลางตรงนี้ได้นะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ4ช่องช่องละ2นะครับก็8 shelf แล้วนะครับ8ชุดแล้วนะ2ฝั่งก็ไป16ชุดแล้วนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเสากลางเมื่อกี้นะจะโผล่ที่กลางห้องนะครับอาจจะต้องไปจัดแปลนของห้องกันใหม่นะหรือว่าหลบหลีกกันนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าย้ายเสาเนี่ยจะเรื่องใหญ่นะย้ายผนังจะง่ายกว่านะครับถ้าเกิดว่าเอาทรงคล้ายๆอย่างนี้นะครับเอา shelf ปลูกออกแล้วเอาผนังของห้องออฟฟิศออกนะครับก็จะได้เป็นคล้ายๆอย่างนี้นะช่วงนี้คือ5เมตรนะครับและที่เหลือนี่คือ4นะครับ4 4 4นะครับตรงนี้นะครับเสาตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงมัน10เมตรไงมันต้องมีเสาขึ้นไปเบรกเพื่อจะรับผนังด้วยนะมันก็เลยแบ่งตรงที่5เมตรนะครับตรงนี้คือ5นะตรงนี้คือ5เมตรนะครับช่วง5เมตรนะครับแบ่ง4ช่วงนะครับเพื่อจะไปรับคานที่จะเป็น คานหลังคาที่รัดกรอบข้างบนด้วยนะงั้นเสาตัวนี้มันจะมีประโยชน์2อย่างนะครับคือไว้ให้ผนังมาเกาะด้วยนะผนังมันจะแผ่นใหญ่ขนาด10เมตรคูณ4เมตร50นี่ไม่ได้นะครับมันจะล้มเอานะมันต้องมีเสาเพื่อให้ผนังมาเกาะนะครับผนังมันจะได้แข็งแรงนะครับงั้นเสาตัวนี้ต้องใส่ไว้นะครับทั้ง2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่นะนี่ตัวนี้นะครับก็มาดูฐานรากกันนิดนึงนะครับแนะนำเป็นแบบนี้นะข้างล่างเนี่ยเราโหลดค่อนข้างเยอะรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้แบ่งฐานรากเป็นช่วงๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ใส่คานใส่พื้นแบ่งพื้นแบ่งคานเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพื้นเราจะได้ไม่ใหญ่คานเราได้ไม่ใหญ่นะครับหรือว่าอาจจะทำเป็นพวกพื้นแผ่นเรียบอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนะแต่ในชุดนี้ช่างโรจน์แนะนำเป็นพื้นคานนะครับเวลาก่อสร้างเนี่ยช่างทั่วๆไปเนี่ยก็จะทำได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นเรียบอะไรพวกนี้นะต้องให้ช่างที่มีความชำนาญนิดนึงหรือว่ามีวิศวกรออกแบบที่ชำนาญนิดนึงนะครับงั้นช่างโรจน์แนะนำเป็นระบบพื้นคานนะครับชุด A นะครับก็จะเป็นชุดฐานรากที่ขึ้นไปรับเสานะครับเสานี่ก็จะขึ้นไปรับโครงหลังคานะส่วนชุด B เนี่ยก็เป็นฐานรากแบ่งนะครับแบ่งพื้นนะเอาไว้รับพื้นเอาไว้รับคานชั้นล่างนะครับงั้นฐานรากด้าน20เมตรก็จะมี5แถวนะครับด้าน25ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 7แถวนะครับส่วนออฟฟิศกับส่วนสำนักงานนะครับตรงไหนมีผนังก็ใส่คานไปด้วยนะครับอย่าไปก่อบนพื้นนะครับถ้าเกิดว่าพื้นมันห้อยตัวหรือว่ามันแอ่นตัวไปนิดนึงเนี่ยผนังเราจะร้าวนะครับงั้นตรงไหนมีผนังก็ใส่คานเข้าไปด้วยนะกรอบนอกนะครับก็อย่าลืมใส่คานเข้าไปด้วยนะครับตัวกรอบนอกนะครับก็วิ่งคานให้รอบนะครับเพื่อรับผนังด้วยนะเสาคอนกรีตแนะนำเป็นหน้าตัด30 x 30 เซนนะครับก็จะมีอยู่25ต้นนะครับก็จะมี4ต้นนะครับที่ไม่ขึ้นไปรับหลังคานะก็จะขึ้นไปแค่ที่ท้องคานรัดหัวเสานะครับก็อย่างที่บอกนะครับคือไปรับคานรัดหัวเสาพวกคานอาเสหรือเขาเรียกคาน roof beam คานหลังคาแล้วก็รับผนังด้วยนะครับคานรัดหัวเสาก็จะวิ่งรอบนะครับ พื้นจะวาง พื้นก็แนะนำเป็นวางบนคานนะครับไม่แนะนำเป็น พื้นที่เทกับดินนะครับก็เพื่อ ป้องกันแมลงด้วยนะถ้าเกิดว่าพื้นมันแตกพื้นมันร้าวขึ้นพื้นมันแตกพื้นมันร้าวเนี่ย ก็อาจจะ มีแมลงขึ้นมาได้นะครับแต่ผมเข้าใจว่าของพี่ Thanya เนี่ยอาจจะต้องไปทาอีพ็อกซี่ที่พื้นนะ พวก ที่เกรด GMO อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นเกรดอาหารเป็น food grade อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าต้องเป็นโรงที่ ผลิตพืช ผลิตสมุนไพรนะครับที่จะเอาไว้ รับประทานได้นะครับก็อาจจะต้องไปทาอีพ็อกซี่ที่พื้นนะครับโครงถักนะครับลึกประมาณ 80-1 เมตรนะครับตัวสีเหลืองนะครับจะลึก 1 เมตรนะครับเป็นโครงถักหลักนะส่วนโครงสีส้มเนี่ยก็จะตั้งแต่ 1 เมตรถึง 80 เซนนะครับตรงปลายๆแถวๆนี้นะครับก็จะ 1 เมตรนะครับเพื่อจะไปชนท้องโครงถักตัวใหญ่นะครับก็จะหดลงมาได้ 80 เซนที่แถวๆช่วงกลางนะตัวสีส้มนี้นะครับเป็นโครงถักรองนะครับที่เอาไว้ค้ำยันนะครับแถวๆนี้นะครับเขาเรียก king post นะเอาไว้ตั้งบนหัวเสานะครับเพื่อจะถ่ายแรงจากโครงถักลงมาที่เสาคอนกรีตได้นะครับพวกนี้ก็จะต้องฝากเพจเหล็กนะครับเอาไว้ที่หัวเสานะแล้วก็เอา king post เข้าไปตั้งนะครับพอ king post ไปตั้งแล้วเนี่ยก็จะมีโครงถักเข้ามาเข้าข้างๆทั้งสองฝั่งนะครับ king post ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นหน้าตัดเหล็ก beam นะเป็นตัว H นะครับด้านปีกมันเนี่ยก็จะหันหน้าเข้าไปหา ตัวโครงถักหลักนะครับเพื่อจะเอาความแข็งของเอวมันเนี่ยเข้าไปรับด้านโครงถักหลักนะครับส่วนด้านเอวมันเนี่ยก็จะให้โครงถักรองมาเข้านะก็วางหน้ากันให้ถูกนะครับไอ้ส่วนด้านที่แข็งด้านอ่อนเนี่ยถ้าเกิดไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยให้ไปถามวิศวกรผู้ออกแบบนะครับโครงถักรองนะครับก็จะใช้เป็นช่วงๆนะครับมี2แบบนะครับโครงถักรองนะตัวสีส้มที่อยู่ขอบอาคารนะครับก็จะใช้เป็นโครงถักนะส่วนด้านในเนี่ยช่างโรจน์ลองดูให้เป็นท่อนะครับก็จะเป็นท่อวิ่งยาวๆนะครับแล้วก็จะมีขาค้ำลงไปที่ตัวด้านล่างของโครงถักหลักนะครับตัวสีม่วงๆที่เป็นท่อนี้นะครับ1 2 3 4 มี4ชุดนะครับแต่แนะนำเป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับก็แนะนำว่าไม่เล็กกว่า100คูณ50คูณ20หนา 2.3 นะครับเป็นตัว C นะครับห่างทุก1เมตรนะครับมันจะได้พาดช่วง 4-5 เมตรได้นะครับด้านปลายนี่ก็ยื่นได้ประมาณ1เมตรเลยนะครับพอดีดมาแล้วนี่นะครับโครงตัวนี้นะครับช่วงสแปนมัน10เมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงเสามันเนี่ย 4-5 เมตรเนี่ยนะครับก็จะได้น้ำหนักประมาณ20กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับก็โอเคนะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเราใช้โหลดค่อนข้างเยอะใช้น้ำหนักบรรทุกค่อนข้างเยอะนะครับ60กิโลกรัมต่อตารางเมตรเลยนะครับน้ำหนักคงที่กับน้ำหนักจรเนี่ยอย่างละ30 30นะครับก็ช่วงพาดมันเนี่ย10เมตรนะครับแล้วก็ช่วงรับน้ำหนักมันเนี่ย4เมตรถึง5เมตรเลยนะครับไม่เบานะครับตัวนี้นะพื้นที่โครงหลังคาได้594ตารางเมตรเลยนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ พอใส่ผนังใส่ บันไดเข้าไปแล้วนะก็ลองดูให้เป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับจะไปเจาะเป็นช่องระบายอากาศหรือว่าใช้เป็นพัดลมดูดอากาศอะไรเงี้ยก็ไปดูกันอีกทีนะครับช่วงเสาเนี่ยมัน5เมตรก็ใส่พัดลมได้นะหน้าหลังนะครับทางด้านนี้นะพี่ Thanya จะใส่ด้านนี้นะครับดูดเข้าด้านนี้แล้วดูดออกด้านนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วโครงอาคารมันเนี่ยอาจจะต้องระบายลมทางด้านนี้นะครับพอลองดูให้ผนังมันโปร่งหน่อยนะครับก็จะเห็นว่ามันวางเชลฟ์วางชั้นปลูกนะครับแล้วก็มีผนังตรงนี้นะครับคือประตูนะครับทางเข้านะครับก็จะเห็นว่ามันก็ตรงกับช่องทางเดินนะครับก็ต้องจัดให้มันตรงกับช่องทางเดินนะแล้วก็มีผนังแบ่งห้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอ 3D Animation กันนิดนึงนะครับบางมุมบางรูปตัดหรือว่าบางเหลี่ยมอะไรเงี้ยช่างโรจน์ไม่ได้เอาไม้ชมทั้งหมดในแผ่นใสที่ปิ้งเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอ 3D Animation กันนิดนึงนะครับจะได้เห็นกันทั่วๆนะครับได้หมุนกันทั่วๆนะครับเพื่อนๆจะได้จินตนาการกันออกนะครับหรือว่าท่านผู้สนใจนะครับจะได้นึกสภาพออกว่าโครงอาคารโรงงานโกดังหรือว่าโรงเพาะปลูกพืชสมุนไพรตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับเผื่อช่างโรจน์จะได้อธิบายเสริมนะครับถ้าเกิดว่านึกอะไรขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ขนาด 20 คูณ 25 เมตรนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับพื้นที่เนี่ย500 ตารางเมตรเลยนะครับ ตัวโครงถักหลักเนี่ย นะครับก็จะพาดช่วง 10 เมตรนะครับแล้วก็มีช่วงรับน้ำหนักอยู่ที่ 4-5 เมตรเลยนะครับ แบ่งเป็นโครงถักรองด้วยนะโครงถักรองตัวถักเนี่ยจะอยู่ที่ขอบอาคารนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่อๆนะ อยู่ในช่วงกลางอาคารนะครับเราได้ไม่เปลืองนะครับ จะถักทั้งหมดเลยก็ได้นะไอ้พวกโครงถักค้ำยันเนี่ยนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ออกแบบนะครับ ว่ามันรับแรงรับน้ำหนักกันขนาดไหนนะครับพวกนี้มันจะแปรผันตามการรับน้ำหนักนะครับ ฐานรากนะครับแบ่งเป็นฐานรากที่ขึ้นไปรับเสาแล้วก็รับพื้นอย่างเดียวนะครับ แบ่งเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าเข้าใจว่า น้ำหนักบรรทุกของตัวอาคารเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าต่ำกว่า500ที่อย่างที่อธิบายไปสักครู่นะครับ ตัว King Post หรือว่าตัวที่เสาเหล็กที่ขึ้นไปรับโครงถักเนี่ยหันหน้าให้ถูกนะต้องปรึกษาวิศวกรนะครับว่า จะใช้ขนาดไหนกันนะครับ แล้วก็หันหน้าทางไหนที่จะเข้าไปรับแรงเข้าไปถ่ายน้ำหนักจากโครงถักนะครับ สแกนเข้าไปนิดนึงก็จะเห็นว่าผนังกับเชลฟ์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ฝั่งละ8 shelf 2ฝั่งเนี่ย16 shelf นะครับ อาจจะจัดได้มากกว่านี้นะช่างโรจน์ไม่แน่ใจนะครับก็พี่ Thanya ก็ต้องไปลองไปดูอีกทีนึงว่าสเปคของตัวซัพพลายเออร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ซัพพลายเออร์ที่จำหน่าย shelf หรือว่าจำหน่ายชั้นปลูกเนี่ยจะแนะนำมาว่าพื้นเนี่ยต้องรับ load สักเท่าไหร่อย่างนี้นะครับก็ต้องไปลองไปปรึกษากับซัพพลายเออร์ดูนะครับก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูราคากันนิดนึงนะครับเป็นอาคารเพาะปลูกพืชสมุนไพรนะครับแบบปิดนะ control ในทุกอย่างควบคุมทุกอย่างนะครับอากาศแสงความชื้นสารอาหารแมลงโอ้โหสารพัดเลยนะครับไม่มีอะไรที่ perfect มากกว่านี้นะครับไม่รวยตอนนี้ไม่รู้รวยตอนไหนนะครับพี่ Thanya นะครับอย่าลืมช่างโรจน์นะครับ <laughs> สามารถติดต่อสนับสนุนช่องของช่างโรจน์ได้นะครับฐานรากนะครับพี่ Thanya บอกว่าสามารถออกแบบเป็นฐานรากแผ่ได้นะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับว่าฐานรากแผ่นะครับดินควรมีน้ำหนักแบกทานอยู่ที่ประมาณ 8-10 ตันนะครับหรือว่า 5 ตันก็ได้นะถ้าเกิดว่าดินรับหนักได้ 5 ตันนะครับต่อตารางเมตรนะฐานรากก็จะใหญ่หน่อยนะครับถ้า 8 ตารางเมตรก็จะเล็กลงมานิดนึง10 ตารางเมตรก็เล็กลงมาอีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักแบกทานของดินตรงนั้นนะครับคานคอดินนะครับก็อย่างบอกสักครู่นะครับก็จะแบ่งเป็นกิจเป็นช่วงๆนะเราได้แบ่งพื้นเป็นช่วงๆช่องๆนะครับพื้นเราก็จะไม่หนามากนะครับพื้นคิดไว้ที่ความหนาประมาณ15 เซนนะครับเสาคอนกรีตขนาด30x 30นะครับ25 ต้นมีคานรัดหัวเสานะครับแล้วก็มีโครงหลังคาเป็นโครงถักนะครับมุงเมทัลชีตนะครับเดทค่าโครงสร้างมาแล้วอยู่ที่ประมาณ4ล้านนะครับ58,610 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาคร่าวๆโดยประมาณเท่าที่จะคิดได้นะครับช่างโรจน์ก็เอาตัวเลขสถิติต่างๆนะครับมาลองคิดให้ดูนะครับไม่สามารถนำมาอ้างอิงได้นะครับก็ต้องไปปรึกษา ผู้รับเหมาปรึกษาวิศวกรอีกครั้งนะครับว่าจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ช่างโรจน์ทำให้เป็นไอเดียนะครับหรือท่านผู้สนใจนะครับก็จะได้เป็นไอเดียนะครับว่าจะราคาโครงสร้างเราจะอยู่ประมาณไหนนะครับพอคิดเป็นต่อตารางเมตรมาแล้วนะครับก็ประมาณ 8,000 ต่อตารางเมตรนะครับก็อยู่ใน rate ที่เอเวอเรสนะครับอยู่ที่เฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับ 8,000 ถึง 10,000 นะครับสำหรับโครงสร้างอาคารแบบนี้นะครับพอไปรวมงานสถาปัตย์งานแต่งแล้วนะครับงานตกแต่งผนังอะไรพวกนี้นะครับน่าจะบวกขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 20,000 บาทต่อตารางเมตรก็อาจจะน่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าปลูกสมุนไพรตัวนี้ของพี่ Thanya นะครับผมว่า 20,000 ไม่อยู่นะพวกค่าอุปกรณ์ค่างานไฟค่าอะไรต่างๆนี่นะครับผมว่าน่าจะบวกขึ้นไปมากกว่านี้เยอะแยะนะครับประมาณเท่าไหร่เนี่ย ไม่ทราบเลยนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบริษัท Alex Construction and Service นะครับรับปรึกษาออกแบบก่อสร้างนะครับเป็น one stop service เลยนะงานปรับปรุงต่อเติมตกแต่งภายในบ้านพักอาศัยหรือว่าโรงงานแบบนี้นะครับสามารถที่จะออกแบบได้นะครับออกแบบไปด้วยก่อสร้างไปด้วยนะครับหรือเป็นระบบ turnkey หรือว่ามีแบบมาแล้วก็สามารถวางแผนก่อสร้างให้เพื่อนๆได้นะครับก็อย่าลืมครับติดต่อได้นะครับที่บริษัท Alex Construction and Service นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นโรงงานหรือเป็นโกดังก็ได้นะที่เป็นโครงอาคารแค่อย่างนี้นะครับมีช่วงโครงหลังคาที่ 10 เมตรนะครับแล้วมีช่วงเสาทุกๆ 4 เมตรนะจะทำเป็นโกดังนะครับเป็นโรงเก็บของนะครับหรือว่าเป็นโรงปลูกพืชสมุนไพรแบบพี่ Thanya ก็ได้นะก็มีประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้สนใจนะครับสามารถแชร์เพื่อนๆได้นะครับก็จะได้จินตนาการออกนะครับว่าโครงอาคารโรงงานของเราเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจกดถูกใจที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็สามารถ inbox คำถามไปได้เหมือนพี่ Thanya นะครับส่งรูปส่งคำถามพิมพ์แชทคำถามเข้าไปได้นะครับช่างโรจน์ก็จะสอบถามแชทถามกันในนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้ย ทำซ่อมคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยโดน YouTube แจ้งเตือนนะครับ ว่ามี keyword ที่ ไม่น่ารักนะครับ ช่างโรจน์ก็เลยทำคลิปใหม่อัดคลิปใหม่ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ